พี่เต่านิดนึงพี่เป็นคนที่แบบไม่กล้าขึ้นมาพูดต่อหน้าคนเยอะๆคือตอนแรกแบบกะไม่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองคือพูดตรงๆก็คืออินดี้ทำยังไงพี่มีแนวคิดยังไงครับถึงอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความสำเร็จบ้างครับ
แนวคิดที่ผมกล้าเปลี่ยนแปลงก็คือหนึ่งเราต้องรู้จักเรียนรู้ เราต้องปรับที่ตัวเองก่อน อย่างที่บอกเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนความคิด อันดับแรกคือเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนที่ตัวเรา เปลี่ยนความคิด คือเปลี่ยนมันให้ได้อะเปลี่ยนความคิดอะจากทางลบให้กลับมาเป็นทางบวก หนังสือที่มีทัศนคติดีๆ อ่านนะครับ หนังสือให้ความรู้เสมอ
อืม
สองเปลี่ยนตัวเอง ปรับบุคลิกภาพตัวเองทำตัวเองให้ดูน่าเชื่อถือ ดูดีดูเมื่อก่อนผมไม่ได้เป็นแบบนี้ เละมาก <laughs> เสื้อยืดกางเกงยีนอย่างเดียวเลย
โอ
ผมไม่ตัด
อืม
สามสุดท้ายคือ แล้วสองอย่างเนี้ย มันจะเปลี่ยนชีวิตของเราไปเองโดยอัตโนมัติ
ให้ประสบความสำเร็จเอง โอเคอะขอเชิญว่าพี่เต่าหน่อยได้ไหมครับ ครับก็ยังไงเป้าหมายครับพี่สิ้นเดือนนี้พี่มีเป้าหมายอยากจะเป็นตำแหน่งอะไรครับ
เป้าหมายตอนนี้ของผมก็เพิ่งเข้ามา ผมก็คงจะขอจบที่โทแป๊ด
<laughs> โทรแป๊ด
โทแป๊ดครับ
โอเคนะครับขั้นต่ำโทรแป๊ดทุกคนว่าพี่เต่าทำได้ไหมครับ สุดยอดมากครับยังไงเป้าหมายของผมนะครับก็คือตอนนี้ยอดโทรผมเนี่ยก็คือมา 5,000 PV แล้ว
โอ้โห 5,000 PV
ก็วันนี้มีลูกเข้าลูกที่เข้าระบบนะครับตอนนี้ก็คือ3คนกำลังมาคนที่ 4นะครับยังไงสิ้นเดือนนี้สู้ตายอความารีนแน่นอนด้วยผมทำได้ไหมครับ
โอ้โห สี่คน ได้ ขอเสียงตบมือให้ต่อด้วยค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าแซ่บทั้งพ่อทั้งลูกเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วนะคะแซ่บสดใส
คุณปู่กับคุณหลาน นะ